ราคายางพาราวันนี้ถือว่ายังดีก็คือยังไม่ได้ลดลงนั่นเองครับ ยังทรงๆนั่นเองครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคย มารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ สำหรับราคายางพาราวันนี้นั้น บางชนิดก็คือดีขึ้นปรับบวกเพิ่มขึ้นนั่นเอง บางชนิดราคาก็ยังทรงตัวอยู่กับที่นั่นเองครับส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ผมก็พูดบอกไปแล้วทุกๆวันนะครับ ว่ามาจากเจ็ดสาเหตุนี้ด้วยกันนั่นเองครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ ห้าสิบห้าบาทหกสิบสตางค์ สำหรับราคาวันนี้นั้นก็คือยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทหกสิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสามหกสิบสองบาทยี่สิบห้าสตางค์ วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบบาทยี่สิบห้า สตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่ บาท ราคาวันนี้ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเอ็ด บาทยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบหกบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทเก้าสิบเอ็ด สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบหกบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบสี่บาทแปดสิบห้า สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางนั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้น ราคาจะซื้อขายจะได้ไม่เท่ากัน คือว่ามีการซื้อขายที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับคุณภาพเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ เราก็จะมาชมตารางของตลาด EUDR และก็ตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าแนวโน้มทิศทางของราคาตลาดโลกในแต่ละชนิดแต่ละตลาดนั้นมีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับ